และนี่คือ Hi-Lander เกรด L เครื่องยนต์ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force สีเทา L Boost มาดูกันว่าคันนี้แต่งหล่ออะไรบ้าง เอฟ ซี จากกำแพงเพชรของเซลล์ออมสินนั่นเองค่ะ ด้านหน้านะคะโลโก้ Isuzu นะคะ แบบโครเมียมนะคะ กระจังหน้าสีไทเทเนียมนะคะ ด้านล่างที่เห็นก็จะเป็นลายรังผึ้งนะคะ ไฟหน้าแบบ Bi แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟเลี้ยวภายในโคม ด้านล่างที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นไฟตัดหมอก มาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแม็กงาน MK นะคะ จัดทรงหน้า หนึ่งหลัง สอง ใส่ยาง สองหกห้าทับหกสิบ นะคะ อุปกรณ์เลือกเป็นน็อตเดิม แล้วก็ครอบดิสสีแดงค่ะ ด้านข้างที่เห็นนะคะ ก็จะติดกันสาดกันลายนะคะ ข้อมือจับประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราดูภายในกันก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ เกรด L นะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ ลายพรีเมียมแบบนี้เลย ต่อมานะคะจะพามาดูพวงมาลัยนะคะ ด้านซ้ายนะคะจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลย ในส่วนของหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าจอนะคะ ขนาด แปด นิ้วสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลย แล้วก็มีช่องเสียบ Type C ด้วยนะคะ ด้านล่างที่เห็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปรับช่องทางแอร์พัดลมนะคะ แล้วก็ความแรงของแอร์นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดา ใครไม่ชอบเกียร์ธรรมดาเนี่ยเรามีเกียร์ออโต้ให้เลือกด้วยนะคะสำหรับ Hi-Lander สองจุดสอง เกรด L นะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นกล้องบันทึกภาพนะคะ ที่เราแถมให้แล้วก็ฟิล์มนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ Hi-Lander สองจุดสอง เกรด L พร้อมแม็กแต่งจัดทรงลงล้อนะคะ ออกรถอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มีครอบครัวใช้รถ Isuzu นะคะ รับส่วนลดเพิ่มไปเลย ห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็พนักงานเครือ Uniqlo ซี พี โอ นะคะ รับไปอีก ห้าพัน บาท สามารถใช้สิทธิ์รวมกันได้ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถาม สามารถทักเข้ามาด้านล่างได้เลย เราจะมีทีมงานที่ปรึกษาการขายนะคะ คอยตอบลูกค้าค่ะ ครั้งหน้าจะรีวิวรุ่นไหนนะคะ ฝากติดตามไว้ด้วย วันนี้จะขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย